ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันศุกร์วันที่ห้าเดือนที่เก้า ในหัวข้อเรื่อง ถูกประทับตราด้วยพระวิญญาณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สิบสาม ในพระคริสต์ เมื่อพวกท่านได้วางใจในพระองค์แล้ว พวกท่านก็ได้รับการประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ตามที่ทรงสัญญาไว้ พี่น้องคะ ทันทีที่คุณรับพระคริสต์ก็มีสิ่งที่น่าทึ่งเกิดขึ้น นั่นคือคุณได้รับการประทับตราด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แห่งพระสัญญา ตราประทับตรานี้ไม่เพียงแต่เป็นเครื่องหมายแสดงอัตลักษณ์เท่านั้น แต่เป็นการป่าวประกาศถึงความเป็นเจ้าของ การปกป้อง และมรดก ในมิติแห่งพระสัญญา ตราประทับตรานี้ระบุว่า คุณเป็นสมบัติล้ำค่าของพระเจ้า ในสมัยโบราณ และแม้กระทั่งทุกวันนี้ ตราประทับแสดงถึงสิทธิอำนาจ และความถูกต้องแท้จริง กษัตริย์ได้ประทับตราเอกสารเพื่อแสดงว่า เนื้อหาภายในได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ คุณอาจเคยได้ยินเกี่ยวกับตราประทับประธานาธิบดี ซึ่งแสดงถึงสิทธิอำนาจของประเทศคุณ หรือประธานาธิบดีของประเทศอื่น ในทำนองเดียวกัน พระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณของพระองค์ไว้ในตัวคุณ เพื่อพิสูจน์ว่าคุณเป็นของพระองค์อย่างสมบูรณ์ ถูกทำเครื่องหมายไว้ เพื่อพระประสงค์ของพระเจ้า และได้รับการสนับสนุนจากสวรรค์ พี่น้องคะ เมื่อคุณรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ คุณได้รับมัดจำแห่งมรดกของเรา นั่นคือเงินดาวน์เป็นหลักประกันทุกสิ่งที่เป็นของเราในพระคริสต์ เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่สิบสี่ เนื่องจากพระเจ้าประทานพระวิญญาณของพระองค์ให้แก่คุณ นั่นหมายความว่าพระองค์ได้ประทานสิ่งที่ดีที่สุดของพระองค์ให้แก่คุณแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่พระองค์จะทรงยับยั้งไว้จากคุณ ดังนั้นจงปฏิเสธที่จะดำเนินชีวิต โดยหวังว่าจะได้รับการยอมรับหรือดิ้นรนเพื่อมีคุณสมบัติ คุณได้รับการยอมรับแล้ว คุณมีคุณสมบัติแล้ว และได้รับการประทับตรา พระวิญญาณในตัวคุณคือทางเข้าสู่พระปัญญา ฤทธิอำนาจ และสามัคคีธรรมของพระเจ้า พระองค์คือทุกสิ่งที่คุณต้องการ พระองค์คือสิ่งที่ดีที่สุดของพระเจ้า พระองค์คือความสำเร็จตามพระสัญญาที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่อับราฮัม โดยผ่านทางพระคริสต์ พระพรและพระวิญญาณจะมาถึงคนต่างชาติ จงตระหนักและตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตประจำวันของคุณ จงฟังพระองค์ จงพูดกับพระองค์ จงตระหนักถึงการทรงสถิตของพระองค์ พระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยของคุณ ครูของคุณ ผู้ช่วยเหลือของคุณ ผู้เสริมกำลังของคุณ ผู้อธิษฐานวิงวอนของคุณ ผู้ยืนหยัดเคียงข้างคุณ และเป็นผู้นำทางของคุณ และเพราะคุณได้รับการประทับตราด้วยพระองค์ คุณจึงได้รับการคุ้มครองจากพระเจ้า คุณเป็นผู้ที่ถูกแตะต้องไม่ได้ ได้รับการพิทักษ์รักษา ได้รับการเสริมพลัง และได้รับการยกย่องเพื่อพระสิริ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงประทับตราข้าพระองค์ ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นหลักประกันแห่งการคุ้มครองจากพระเจ้า ข้าพระองค์เดินอยู่ในการตระหนักรู้ ถึงการทรงสถิต หรืออำนาจ และการทรงนำทางของพระองค์ ข้าพระองค์เป็นของพระองค์ ถูกทำสัญลักษณ์ไว้ และสงวนรักษาไว้เพื่อพระสิริของพระองค์ ในพระนามของพระเยซู อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงตระหนักและตอบสนองต่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิตประจำวันของคุณค่ะ จงฟังพระองค์ และจงพูดกับพระองค์ และจงตระหนักถึงการทรงสถิตของพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ช่วยของคุณ เป็นครูของคุณ เป็นผู้ช่วยเหลือของคุณ เป็นผู้เสริมกำลังของคุณ เป็นผู้อธิษฐานวิงวอนของคุณ เป็นผู้ยืนหยัดเคียงข้างคุณ และเป็นผู้นำทางของคุณค่ะ และเพราะคุณได้รับการประทับตราด้วยพระองค์ คุณจึงได้รับการคุ้มครองจากพระเจ้า คุณเป็นผู้ที่ถูกแตะต้องไม่ได้ ได้รับการพิทักษ์รักษา ได้รับการเสริมกำลัง และได้รับการยกย่อง เพื่อพระสิริของพระเจ้าค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์